สำหรับวันนี้ช่องฟ้าใส Channel ก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็สามารถเข้ามาติดตามและถูกใจได้นะครับ เพียงแค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติมเข้ามาในใต้คลิปนะครับ และก็กดตรงลิงก์เลยนะ เพียงแค่นี้ก็สามารถพูดคุยสอบถามกับเพจฟ้าใส Channel ได้แล้วนะครับ
ไหนวะ
นี่ไงเนี่ยเดิน
ไม่เห็นพี่พี่นำทางเลย
นี่มันกัดมันกัด
พี่ นี่พี่กัดอยู่เนี่ย พี่กับบูมไล่
แป๊บนึง ขอขึ้นก่อนขึ้นไม่ได้เดี๋ยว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  ขึ้นไม่ได้ติด
บูมระวังมันวิ่งเหยียบ
อ๋อเห็นแล้ว
อารมณ์มันเหยียบมันมันเหยียบเจ็บปะหรือว่าตายเลย
เฮ้ยลูกเหยียบลูกลาเทนมันก็ต้องตายเลย
ถอยพี่ถอยถอยถอย
ไอ้เฟรมล่าไอ้เฟรม
โอ้ยมัน
เฮ้ยมาเชิญวีเคมา
มันว้าวมา
อย่ามายืนคู่กับ
เอ้ยเมกาลเช้าเนี้ย
ใครมา
ชิวเฮ้ยเฮ้ย
เช้าเมกาลเนีย
เฮ้ยมีมีอารมณ์ อ้าว
ตาย
ตากู
ตาย
นี่มันไม่บอกเนี่ยว่าว่าตอนนี้กำลังโดนอะไรอยู่
ตาย มันมันคุยกันในเกมหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยพี่ไนท์
กินเลยชิว
ทำไมหนูกินมันไม่ชิวอะพี่
ๆโอเค เดี๋ยวไปช่วยพี่ใหญ่เดี๋ยวพี่
กินด้วย
แดงนะตาย
เงี้ยว
เปิดมาไม่ทำพังทำเพลงอ่ะล่าเลย
เจนตีหน่อย เจนตีมาหน่อย
พี่ไนท์โดนอโลกัดไปดอกหนึ่งเหลือครึ่งหลอดแล้ว
เดี๋ยวนะ และก็วันนี้ก็มาพบกับ เกม Path of Titan เดิม และก็มี เพื่อนร่วมทีมด้วยก็จะมีเฟรมเป็นพี่ใหญ่สุด ลาเทนตัวใหญ่ ส่วน ก็มีไนท์ เป็นลาเทนตัววัยรุ่น และก็มีบูม
อ้าวบอแมนไหว้คุณเด้อ
เป็นลา ตัวที่บ้องที่สุด นี่คือบูม
เอา
พี่ไนท์พี่ไนท์แกเป็นจูบี้แต่เป็นแกเป็นจูบี้แบบสองสามหลอดแล้วมั้ง
อ๋อโอเค
ไม่มีตั้งบอกเลยพอดีเอาไปตายมาลืมบอก
เดี๋ยว พี่ลืมทำ เดี๋ยวพี่ทำ quest เว
ไงก็เท่ากันนะดิ
จำได้ครั้งสุดท้ายที่หยิบลาเทนอะ ไปเจอสไปโนสองสามตัวมั้งแล้วไปเล่นกับเขาลืมว่าเออไอเรามันก็ตัวเล็กเนาะ โดนเหยียบ
อ่ะ
คือสไปโนเขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็แบบเล่นด้วยนั่นแหละก็แบบเดินเดินด้วยกันนะและเรามาไปพันแข้งพันขาเขาไง
ไปเราออกเดินทางหาล่ากัน
พี่แจ๊ะ
พี่ชอบ พี่ชอบ
ทางนี้เลย
มันเนี่ยความรักตัว
ชอบท่าชอบชอบท่าแบบ ไอเนี่ยชอบท่าขู่อ่ะ
วิติด สี่ ออกมาได้แล้ว
มาแล้ว
ตามมานะ
มาแล้วลูกจ้า
บูมรูปหล่อรีบตามเพื่อนมานะบูมรูปหล่อ
เอ้ยใครว่าไก่บินไม่ได้เดี๋ยวโชว์ให้ดู
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว อืม
เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าไก่เขาบินกันยังไง อุ้ย
พี่กะว่าจะจะแบบว่า ทำคลิปมานานนั่นแหละลาเทนายไงแต่ไม่ได้ทำสักที แต่ไดโน่นี่ทำไปแล้ว อ่ะจ่าฝูงหยุดนิ่ง หยุดนิ่งทำไม
ไปบอกเสียงทีวี
อะไรนะ
ย้ายเปิดทีวีเบาเสียงทีวีเมื่อกี้
อ๋อ
ที่บ้านฝนตกอะเสียงเข้าปะ
ไม่เข้าพี่
โอเค
ตัวใหญ่วิ่งโคตรเร็ว
ยาวกว่า
ตอนนี้ผมเป็นจูวี่นะทุกคนก็ยังเป็นจูวี่มีแค่พี่ใหญ่เฟรมเป็น พี่โตเป็นอดัล
ไม่ถ้าพวกคุณไม่ทำ จ้ะ
เออแล้วทำไม quest ขึ้น
มันหมดแล้วพี่ตรงเนี้ย quest หมดแล้ว
อ๋อ
ทำกันอยู่สองตัวหมดแล้วเนี่ย quest อะ อ่า ตัวใหญ่อะไม่เจ็บแน่ๆแต่ตัวเด็กเจ็บไหมตัวเนี้ย เด็กก็ได้เจ็บอะ
ไหน
<laughs> ตัวเนี้ย
เดี๋ยวพี่สาธิตให้
<laughs> ไม่ไม่เจ็บได้
เฮ้ย บูมบูมเราหา ว่า มาเดี๋ยวพี่จะโดดลงน้ำให้ดูเลย
โอเค
เฮ้ย
ใครเอ่งเมื่อกี้
เอือ ลดไปครึ่งหลอด
นี่แหละลงน้ำพี่
พี่โดด
น้ำนี่กินได้ปะเฮ้ยน้ำทะเล
เลยกินไม่ได้ อ่า
ที่ปลดท่าพุ่ง วัดใส่
จะไปยังไงไม่ให้โดนจระเข้สวบเนาะ
มันมีไอ้เข้อะ
มันมีเคยมีจระเข้ผ่านอยู่ตอนที่ฟาร์มทีเล็กให้พี่ไนท์มันมีจระเข้ผ่านตัวหนึ่ง
มี ทางไปแล้ว ด้วย
ค่ะ
ไม่มีไม่มีลงลงลงไม่มี
เอาปั๊บขึ้นแล้ว
รีบข้ามพี่ไม่มีตัวอะไร <laughs> ก่อนนี้มันจะมีรีบข้ามก่อน เอ๊ะทางขึ้นก็มีนี่หว่าโดดทำไมวะ
เออ เฮ้ยเห็นบูมแบบบูมก็ ทางอยู่นะ ขึ้นทางเดิม
บูมขอตั้งหน่อยดิ ตรงไหน ทางขึ้นทาง ขึ้นได้ไหม
ได้ได้
ที่ไหนอะอยู่นู่น
กำลังว่ายอยู่แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ ฝนมันตก
ขึ้นไง
กระโดดดิบูม ไม่ใช่ไม่ใช่เราเดินเดินเดินมาเรื่อยๆเออ เดินขึ้นมาเลย
อ้าวอ้าวกำ
ไม่
ไอ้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 ตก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 
ไม่ นี่เดินมาทางนี้นี่ เดินเดินขึ้น
กำกำ พี่
อะไรบูม
เป็น
นี่ขึ้นทางขึ้น
มันออกไม่ได้
What's up
เออนั่น
ทำอะไร
นี่นี่ ไปเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไงตรงนี้
แล้วบูมอยู่ไหน เอาอยู่ข้างบน
จมหืม
มันออกไม่ได้บูมตรงเนี้ย
อ้าว ไปทำไมอ่ะ
มันออกไม่ได้
กูดบาย
นอนได้
เฮ้ย
ลองออกอีกฝั่งหนึ่งอะออกฝั่งตรงข้ามอะพยายามโดดออกได้ไหม เอ้ยแต่มันนอนได้นะ
กันเว
ไปเชนเวไป
แต่ว่า เวอยู่โคตร ออกน้ำ
แอล สตอรี่
ช่วยด้วย โดนวิ่งเหยียบ
มีคน ไปล่องน้ำใช่ไหมเว
จะทำ quest
โอ้โหเวอยู่ไกลจังนะ
เออเวโคตรไกล
มีใครจะทำ quest กระดูกไหม quest กระดูกหาง่ายนะ
เฮ้ยเรารีบไปเชิญดีกว่าเชิญบูมเสร็จเรา
เออ
อ้าวทำไมอ่ะบุญตาย
ผมไม่ทันหรอกน้ำน้ำหมดก่อน
บูมมันติด bug พี่ แล้วมันตัวเด็กอ่ะมันตัวเด็กมันกระโดดไม่สูงพอที่จะที่จะโดดออก
ไป
โอ้ ท่านผู้ชมอาจจะลา ตอนวิ่งผ่าน
เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละที่เจอจระเข้เนี่ยจระเข้เด็กขึ้นมาทำ quest เนี่ยตัวเนี้ย
วิ่งผ่านพุ่มนี้
มีน้ำจืดไหมตอนนี้น้ำครึ่งหลอดละ
เป็นอะไรที่โคตรลายตาเลย
hot spring พี่มีน้ำจืด เอ๊ะว่าแต่เด็กๆมันตามทันไหมวะหันไปดูโล่ง ไปดีกว่า อุ๊ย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 เคนโทเคนโทแอบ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 
เลิศเลย
เคนโท
แอบดวนๆเคนโทอเดากับอีกัว
อ๋อเห็นละ
เมื่อกี้โดดลงผามาดีนะไม่ไหลลงน้ำเอาละลงน้ำไปได้อยู่
มันไล่เฟรมนี่หว่า
ใช่มันไล่เมื่อกี้ก็เลยโดดลงมาแล้วโดนหล่นน้ำ
เนี่ยมัน
ขึ้นไม่ได้
มันอยู่บนหน้าผาหินนะ
ใช่พี่มันไล่
แหมเล่นเล่นแพ็คคีไปชนนี่โอ้โหงามไส้
เฮ้ยเราตามเฟรมไปไหมทางนั้น
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนตัว อีกลัวไม่เห็น
แต่ต้อง ต้องค่อยๆค่อยๆหย่อนลงมานะถ้าหย่อนมาทีเดียวก็ไม่แน่
อืมอีกลัวมอง เฮ้ยเคนโท
ขึ้น
ไป เอ้ยไป
เออ เหรอ เจะขึ้นมาได้ไหม
พี่ตาเอาจริงช็อตเมื่อกี้นี่ถ้ามันวิ่งต่ำอีกนิดนึงหนูตายเลยนะ มันวิ่งเหยียบหนูนะเว้ย
ก็คือมันวิ่งผ่านไม่โดนเหยียบใช่ไหม
เฟรมขึ้นมาได้ไหม
คือมันมันวิ่งผ่านพี่ไปเว้ยแล้วคือแบบอีกนิดนึงคือพี่โดนมันเหยียบแล้วอะ
ขึ้นได้พี่ทางนั้นอะขึ้นได้แต่อาอาจจะต้องอ้อมไกลหน่อย
โอเค ตอนนี้พี่ข้าม
แต่
ความ
แต่เพื่อความอยู่รอดละ
ความระทึกขวัญ
ไม่โดดก็ตายอะแค่นั้น
เล่นตัวอื่นเล่นเล่นตัวอื่นมีแต่ความท้าทายเล่นลาเทนทีไรมีแต่ความระทึกขวัญ
จริง
มันวิ่ง ดีนะรีบข้ามตัวอะไรว่ายน้ำมาอ๋อลูกเป็ดอะโถ
เฟรมเฟรมรอช็อตได้ ช็อตที่เคน เราวิ่งผ่าน
วิ่งผ่านไปไหน
ทั้งพี่
เอ๊ะมันมีลูกเป็ดกับลูกสไปโนอยู่ตรงร่องน้ำตรงเนี้ย
เออเคยเคยได้ยินเสียงเวลาแบบฆาตกรในหนังสยองขวัญมันใกล้เข้ามาปะแบบไมไมเคิลอะ
อ่าได้ยินได้
ไอ้ไมเคิลเมเยอร์อะเออเสียงลุ้นๆสภาพนั้นเลย
เออ สไปโนมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
มัน คือที่หลบตรงนั้นน่ะคือนึกว่าไอ้เคนโทอะมันจะวิ่งตามอีกัวไปแต่ว่าตามหลังไงเพราะว่าอีกัวมันวิ่งข้างล่างเว้ยแล้วพี่หลบอยู่ตรงก้อนหินไอ้ แต่เคนโทมัน เคนโทมันมาวิ่งแบบข้างบนหัวเลยอะ
ไปเป้าหมายไปเชิญ
เมื่อกี้ตอนโดดอะโดดรอบแรกอะวิวแล้วมันถ้ามันลงน้ำมันจะตายไหมสรุปเออรอดอยู่ยังไม่ยังไม่ลงน้ำจะโดดขึ้นไปข้างบนก็ขึ้นไม่ได้ไหลลงมาเฉยเลย เราไปกินน้ำตรงฮันเตอร์ไหมตรงฮันเตอร์ก็มีน้ำนะ
ไปไปเออไปกิน หมูที่ฮัทอะ
ถ้าไป hot spring ก็มีสิทธิ์เจอคนเยอะหน่อยซึ่งเรายังไม่พร้อมสู้
ไป
เฉย
ที่ ป่าที่ไปทางฮอต
เคยเคยเล่นทีเล็กไปตายที่ฮอตสปริงเพราะว่าเจอแก๊งแองกี้
อ๋อ
ตอนตอนที่ ที่ว่าที่ฮอตสปริงครั้งหนึ่ง ได้วัยรุ่นนี่แหละ
เสียงกระตุก
กระตุกอ่ะ
กระตุกมัน
จัดยัง
ชัดแล้ว
เออ เสียงผมอาจจะกระตุกบ้าง ก็ต้อง
ขอ
เออคือถ้าถ้าเป็นถ้าอัดที่เครื่องพี่ตาเสียงพี่ตาจะอาจจะไม่กระตุก แต่ว่าเราแต่เราอะได้ยินเสียงแกอาจจะกระตุกไง
เสียง อ่าอาจจะแต่ อ่า ไม่มีอะไร
อะไร
แบบไม่โหลด ไปไม่ได้
นะ เอาแล้วคือไป
พอดีเลยพี่น้ำจะหมดแล้ว
เอา เอาแล้ว
ไม่งั้น เรารีบไปก่อนเฟรม เออรีบ
พี่วิ่งมา ไปเชิญก่อน
เดี๋ยวบูมตาย
แบบมันไม่รู้
เฮ้ยแต่ว่าบูมตายไม่มีปัญหานะเพราะว่ายังไงก็เชิญเบย์อยู่แล้ว <laughs> บูมอาจจะบอกว่าใจร้ายไปหน่อยไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรนะยังไงก็ยังไม่ได้ฟาร์มกันไม่ใช่เหรอยังไม่มีหลอดค่าเติมค่าเติบโต
มีพี่มีคาเวกับหลอดคาบ้านทำไง
เออเวกับบ้านดำพี่ก็มีเท่านั้นแหละ
อืมหนูไม่มีเลยเนี่ย ทั้งบ้านทำทั้งเวฟไม่ได้ทำเลย
แล้วเมื่อกี้ก็อยู่ตรงเวก็ไม่ทำเนาะ
เอคนมันลืม ไปเพลินไปหน่อยไงแบบเออมีคนมีคนมาเรียกร้องความสนใจอะอารมณ์มันส่งตัว
เริ่มมืดแล้วพี่มันบัฟตอนกลางคืนขึ้นแล้ว
ของพี่ยังไม่ได้
พี่เป็นจูบี้ไง
เออจูบี้มันยังไม่เปิด
เพิ่งเจาะเปลือกไข่ออกมาเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยพี่เข้ามาเล่นคนเดียวพี่ฟาร์มที่สวรรณานี่แหละ ประจำเลย
มันไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
อืมที่เล็กพี่ก็โตที่สวรรณานี่แหละ
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นภูมิภาคอื่นอะอาจจะมีนะ แต่ถ้าเป็นเอเชียไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถ้าเป็นเซิร์ฟหลักนะ
แต่พื้นที่พี่
ฟีลลิ่งโดนที่ดาร์กวูด
พี่ว่ามันโอเคก็มีน้ำให้กิน เอ ไอ ก็มี อย่างเช่นกินพืชเบอร์รี่ก็มีให้กิน
เบอร์รี่มี เอ ไอ มีเนื้อฉลามก็มี น้ำก็ใกล้ๆไม่ค่อยเห็นคนเล่นเซิร์ฟหลักเท่าไหร่นะคนไทยอ่ะ อาจจะมีก็ได้แต่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยพิมพ์มาเท่าไหร่
อืม คนไทยส่วนมากจะไป
ในเพจก็ไม่ค่อยมีนะในเพจก็มีพวกแบบเขาจะเล่นเป็นคอมมูเป็นหลักอะ
บูมน้ำถึงไหนแล้วบูมเรามีน้ำกินแล้วนะบูม
แดงแก๊ส
แท็กแปล
เออพี่ได้กินน้ำแล้วนะ ได้กินน้ำเลย
ชื่นใจ
น้ำ กินแผลได้
เลย
เออ เป็นไงเฟรมอาบน้ำเลยเนี่ยร้อนเกิน
เออเขามีน้ำ กูไม่ได้อาบน้ำ
ทำไมมันเดินเร็วจังวะ
ไปเราไปแล้ว
เลย
เดี๋ยวบูมมันตายต้อง
โอ้ยโดนโดนขิงใส่ว่ามีน้ำกินขนาดนั้นนะตอนเคยตายไปแล้ว
ไม่ อยากจะถามว่าโดดลงไปทำไม
มันโดดเล่นดีๆมันไหลลง
อยากจะถามว่าโดนไหม
แบบคิดตื้นๆเนี่ยมันลื่นลงไปเอง
เออคิดคืนแต่คิดเอง
แล้วก็ออกไหม ถ้าเป็นตัวโตน่าจะออกน่าจะพอออกได้อยู่เพราะมัน มันโดดสูงกว่าตัวเด็ก
ขายาวแล้วไงตัวโตอะแต่ทีนี้ไอ้บูมมันขามันสั้นอยู่ไง
ตัวใหญ่นำหน้า
เพิ่งกินน้ำอิ่มเนาะ ถ้าวิ่งเดี่ยวยังมาโทษกันนะ
คือคือลาเทนเนี่ยรู้พี่รู้สึกว่าเสียงร้องและก็น่ากวนตีนมากเลย
ถ้าเดินมันก็ตัวนี้
ถ้าวิ่ง
เวลา
วิ่งผ่าน
หน้ามันไม่มองหน้าเฉยๆนะมันจะหันอารมณ์แบบว่าหน้ามันเนี่ยจะพลิกซ้ายพลิกขวา
ใช่แล้วพลิกขวาพลิกซ้ายพลิกขวามันแบบ มันพลิกไปเลยหันซ้ายก็หันซ้ายก็พลิกพลิกหน้าไปเลยหันขวาก็พลิกหน้าไปเลย
อืม โอ้ยโอ้ย ไม่โหลดแล้วเนี่ย
ว้ามีคนแบบไม่โหลดไปละ
มัน
<laughs>
อัด เพราะพี่พี่วิ่ง ผิดสปีดในตัด
นายจ้า ถ้าหากว่าในคลิปมันเสียงกระตุกก็ต้องแบบ ก็ อาจจะ หนักหน่อยอาจจะฟังยากนั่นแหละ
อืมแล้วเสียงพี่มากไหมล่ะ
นี่มันมันจะมัน
ในใน มันมันกระตุกเป็นช่วงๆอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งไปผิดทางเปล่ามันทำไมไม่หันหลังอะพี่
เออว่ะพี่ลืมดู พี่ลืมดู
บูม บูม
ว่า
อูนแนะนำแล้วเว้ยอืมมึงกั้นใจตายเถอะจะได้มาเกิดใหม่
ว่าไง
เฟรมเฟรมจะพา แล้วเนี่ย
ประกายไฟแห่งความหวังไอ้บูมคือแบบวูบหายไปเลย
ปกติเราจะวิ่งเราจะวิ่งมาจากไอ้นี่ไงมาจากร่องน้ำงูแล้วเข้ามาในโซนเนี้ยแต่เราไม่เคยวิ่งจากโซนนี้ผ่านไปร่องน้ำงู
เออเฟรมจะพาวิ่ง ไหม
หลง ละเทนจะพาหลง
คือคลิปคลิปนี้เป็นคลิปลาได้ล่าไม่ใช่คลิปลาเทนวิ่งหาเวสโตน
อีกตัวหนึ่ง
วิ่ง เป็นคลิปการวิ่งชิว
วิ่งชิว
แล้วก็มีคนติด
เคยคิดอย่างไอ้นี่ป่ะแบบว่า stream stream บน YouTube อะ
ๆแกเคยทำอยู่นี่ในอดีตอะ
เคย stream
stream เล่น Path of Titans อะ
เออพี่เคย stream
เป็ดตัวใหญ่อยู่นะนั่นน่ะ
มีเป็ดเหรอ
ฝั่งซ้ายนั่นน่ะพี่ไม่เห็นหรอ ซ้ายมืออะ
ไหน
เออ
เดินลง มันเดินลงไปแล้ว
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ยมีอาหารกินด้วย
เนื้อตัวอะไร
ซูโคเด็ก
สุโค
แสดงว่า
โอ้โหดีจังเลย
แสดงว่าเป็ดดี
เออบูมพี่กินอาหารไปอ่ะ
ชีวิตดีดีกินเผื่อด้วย
ชีวิตดีดีไม่เหมือนคนที่ไปวิ่ง
ชีวิต
อะไรติดให้เขามาเชื่อ ต้องวิ่งมาตั้ง
เว้ยน้ำหมดแล้วดีใจจัง
<laughs> น้ำหมดแล้วใช่ไหม
ไม่นั้นน้องบูมนี่ไงเฟรมถึงแล้ว
แต่เวมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้น้ำนะมันก็ต้องเสียเวลาวิ่งอยู่ดีนะ
อืม
โดดเขาลงไปเลย
สรุป สรุปเชิญเวมาถึงน้ำหมดเลือดหมดตาย
เอ๊ะทำ quest ไม่ได้ดิมันมี quest มันรีอยู่
ไอ้เจ้าบูมผู้น่าสงสาร
เชิญเชิญมาถึงไปที่ hunter
นึกว่าตัวอะไรวิ่งที่ไหนได้เอฟเฟกต์กระโดด
ได้ยินไหมเฟรม
ได้ยิน
ถ้าถ้าเชิญเสร็จเราก็ไป hunter เลย
โคตรโหดเลย มาแล้ว
อืม
ตรงนี้โดดได้อยู่นะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
บูม อ๋อบูมมาแล้วไปเรา
นี่ตรงนี้มา
เจอต่อเลย
อย่าโดดพรวดเดียวนะ ว่าแล้ว
บูมใจเย็นๆใจเย็นๆนะไม่น้ำไม่วิ่งหนีไปไหนหรอกบูม
มัน
เดี๋ยวแต่น้ำไม่วิ่งแต่มันไหลหนีได้
สักพักถ้าบูมกินน้ำอยู่ มางับ ภาษาเยอะ
บูม ปกติก็จะค่อยๆกระโดดบูมมันแบบวิ่ง
บูมจะคิดว่าเออพระเจ้าอ่ะกำลังเอ็นดูบูมอยู่กำลังรักบูมที่บูมสามารถรอดตายมาได้ขนาดนี้ แต่หารู้ไหมว่าพระเจ้าพยายามกำลังฆ่าบูมอยู่
และพระเจ้าคนนั้นคือเฟรมมัน ที่กำลังไปบูมตลอด
แต่ว่าน่าจะเป็นพี่ตานะไม่ลืมไปพี่ตานี่ชาติเนี่ยว่าพระเจ้า
โอ้ท่านผู้เจริญ
อาจารย์แดง
ท่านพูด ไปแล้วเด้อทิ้งแล้วเด้อ
เออ
เอา
ค่ะ ทิ้งเด้อ
บูมกฎการอยู่รอด สิ่งมีชีวิตในวัฏจักรลูกตัวไหนอ่อนแอคนนั้นโดนทิ้งเว้ยไป
เหมือนในนี้
ชิบหาย
เวลาลูกที่เล็กอ่อนแอมันก็จะโดนทิ้ง
เออ
อะจริงลูกลูกสัตว์ทุกตัวแหละถ้าเกิดอ่อนแอขึ้นมาอ่อนแอขึ้นมาตัวแม่มันไม่ช่วยหรอกปล่อยตายไม่ดีไม่ดีมันกินแหละ
ใช่
เอออันนี้ไม่กินเลย
ตัวไหนฟักออกมาไม่ไม่สมประกอบ
อันนี้ทิ้งเลย
ต้องทิ้งสิคะเอาไปด้วยมันก็ไม่รอดหรอก
ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นตัวอื่นถ้ากินนะอันนี้ทิ้งเลยอย่างเดียวทิ้งอย่างเดียว
ทำไมวัน
เฮ้ยมีตัวนี้
เสียงอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
เอ้ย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 บอดเหรอ
ไปไหนแล้ววะอยู่นี่
ตัวอะไร
บอทบอท
เอ้าใครมา
มันเป็นอะไรเนี่ยมันมีคนมาขุดไว้
เออมีคนเนี่ย
มันต้องมีคน
แสดงว่า จะตัวนี้ น่าอยู่แถว
แล้วก็คือคาบไส้วิ่งแบบนี้เลย
นี่ไงดอกไม้มีไม่ครบเนี่ยดอกไม้มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยยาเยอะเหลือเกิน มันต้องเป็นตัวโบกอะเพราะดอกไม้มัน
อืม
เอาเปอร์เซ็นต์
เคยมาฮันเตอร์แล้วเจอลูกไอ้เคบกอะ ขึ้นไปเก็บดอกไม้บนเขาอะ
อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก
หญ้าเยอะเนาะตรงเนี้ย
อย่า
มันเยอะจนแบบมองไม่
เมื่อกี้พี่ตาวาร์ปปะเห็นตัวพี่ตาวาร์ปอะ
วาร์ปเหรอ
อืม พี่ตาวิ่งไปข้างหน้าสักแป๊บหนึ่งแล้ววิ่งถอยกลับมา
ไม่มีอ่ะไปแล้วมั้ง
อืมน่าจะไป โอ้ยหญ้าเยอะเกิน มองไม่เห็นตัวเลย เจอแต่หญ้า
รู้แล้วทำไมเมื่อกี้หญ้าเยอะปรับกราฟิก medium ไว้
พี่ปรับต่ำยากยังเยอะเลย
นี่หญ้าเต็ม
พี่เป็น
เลย
ทำ quest ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดินดูหาหัด
เออจะว่าไปทำ quest ดีกว่า
มันเป็นเซิร์ฟหลักนะพี่ถ้าไม่ทำ quest ก็พี่ก็ไม่โต
อืม
ระหว่างดูว่า
ไม่ตายก็เรียนไม่โต
ง่ายสุดเห็ดอะอามานิต้า
โอ้ยแล้วก็คือไม่ชินด้วยไง ไม่ชินแบบ
ไอยอันนี้ทิ้งเลยใช่ไหมอันอันนี้กลับไม่กลับมาแล้วไปใช่ไหม
ทำ quest กันไปก่อนเดี๋ยวขอดู
ลูกที่แข็งแรงอยู่รอดเสมอ
ทิ้งกันแหละ
บูมบูมต้องแข็งแรงขนาดพี่เอาไดโน ฟาร์มเอา skin สีแบบเออสีดำอะยังเล่นคนเดียวเลย
มันรกจนมองไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย
รกมาก ถ้าจะย้ายก็วิ่งไปเลยนะ มันไม่มีตัวย้ายเลยไหมล่ะ
ย้ายไปที่ไหน
งั้นก่อนนี้พี่ไม่งั้นเราจะล่าตัวอะไรได้
เราเราเราย้ายเราจะย้ายไป
Hot Spring ไหมล่ะไม่ก็ แถวๆเนี้ย Hot Spring พวกถ้าพวกที่เกิด hunter มันจะไป Hot Spring กัน
กินวันเล่ไปเลยน้อง
หมดที่แล้วก็จบคลิปเรียบร้อย